กลับมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมหลังจากที่พักไปจิบน้ำแบบหอมปากหอมคอกันได้สักพักหนึ่งนะฮะก็มาติดตามที่เรื่องราวของคนคนหนึ่งที่หายไปจากหน้าสื่อนานมากนะฮะวันนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับ
ใคร เขากล้ากลับมาเหรอ
นาธานโอมาน
ฉันถามหน่อยเขากล้ากลับมาเหรอ
เขาเขากล้าทุกอย่างว่าต้องยอมรับนะฮะ
ครั้งที่แล้วอะโกหกหลอกลวงอะไรก็ไม่รู้
ไปแสดงหนังนะ The Prince of Red Shoe ใช่ไหม
เออ
อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าล่าสุดนะฮะเขากลับมาสร้างความฮือฮาโดยเขาโผล่ต้องใช้คำว่าโผล่ไปร่วมประชุมเวทีปฏิรูปประเทศของรัฐบาลครั้งที่สองที่หอประชุมกองบัญชาการกองทัพอากาศ
อืมอืม ขอดูหน้าหน่อยสิ
ซึ่ง
จริงเหรอ
เนี่ยเห็นเห็นเห็นคุณนาธานไหมฮะเสื้อสีเสื้อสีส้มแล้วที่มีเสื้อเสื้อสีดำคลุมอยู่นะฮะนั่งอยู่กับผู้หญิงเสื้อสีขาว
อ๋อ เออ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 
คุณนาธานมาร่วมประชุมด้วยมาพร้อมกับหัวหน้าพรรคพลังเครือข่ายเครือข่ายประชาชนและก็สวมเสื้อพรรคด้วยนะฮะก็สร้างความฮือฮาอย่างมากทุกคนก็ต่างจ้องไปว่าใช่นาธานหรือเปล่าวะเนี่ยใช่นาธานหรือเปล่าวะแต่พอหลังจากที่มีการประชุมเสร็จ
อืม อืม เขามาทำไมเขามาทำไมเอาเอาตรงตรงเลย
ก็ประชุมเสร็จปุ๊บเขาก็มาร่วมประชุมเขาก็บอกว่ายืนยันว่าผมเนี่ยเป็นนาธานจริงๆที่มาร่วมประชุมครั้งนี้เพราะว่าผมเนี่ยรู้จักกับทางพรรคพลังเครือข่ายประชาชนแล้วก็เห็นว่านโยบายของพรรคมีความน่าสนใจจึงอยากจะสนับสนุนเมื่อพรรคเชิญมาผมก็เลยเข้ามาฟังการประชุมด้วย
ตรงตรงเลย แล้วรู้ไหมเขาประชุมอะไรกันเนี่ย
อาจจะ
ฮะ
อาจจะไม่รู้
เขาประชุมเสร็จแล้วเขาก็ต้องลงสัตยาบัน
แต่นาธานปฏิเสธไม่ลงสัตยาบันไง
แล้วมาทำไม
ก็คือมาแบบว่าเขาบอกว่ามาฟังเฉยๆ
อะนะ ฉันรู้เลย อยากจะ
แล้วก็ยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ใช่เสื้อแดงนะผมมาฟังเฉยๆอาจจะเป็นการสร้างกระแสข่าวให้กับตัวเองหรือเปล่า
เหมือนเรื่องเมื่อวานเลยที่คว้าไมค์ตรงไปเออเหมือนเลยเหมือนเลยคนฉันบอกแล้วเธอต้องสังเกตดีๆตอนนี้ใครเขาอยากจะหวนคืนหรืออยากจะสร้าง
เก้านิ้วเก้านิ้วนิกกี้เก้านิ้ว อืม กลับคืนสู่วงการอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นวงการอะไรก็จะมีการสร้างกระแสให้กับตัวเองแต่ป้ารู้ไหมว่าพรรคเนี้ยพรรคพลังเครือข่ายประชาชนเนี่ยเขามีนโยบายหาเสียงอยู่ข้อหนึ่ง
เถอะ คือ
สนับสนุนการขายตรง
อ๋อ เขาก็ทำธุรกิจไง อืม
เออนาธานก็อาจจะสนับสนุนนโยบายข้อนี้หรือเปล่า
คนฉันจะบอกว่าไม่มีใครเจ๋งเท่ากับป้าเชงหรือเปล่า
เออ
พรรคน้ำหมักอ่ะ เออ
เออ
อันนี้คือเขาโด่งดังด้วยตัวเองไม่ต้องง้อสถานการณ์อะไรเลยเขาขึ้นป้ายปุ๊บชาวทวิตเตอร์ของเราก็แบบฮือฮาชาวน้ำหมักอันนี้ยังต้องใช้กระแสจ้า
ครับ นาธานยังสภาพหนังหน้าดีอยู่นะฮะใช่ใช่ว่าหนังหน้าใบหน้ายังดียังสดใสยังหล่อเหลาเหมือนเดิมนะฮะ
มันไกล เสียดายนะเห็นไหมคนเราพอมันมีรอยด่างคุณพูดไม่จริงอ่ะแล้ววันหนึ่งพอคุณกลับมาเขาไม่ได้จำผลงานคุณนะเขาจะจำตอนคุณพูดไม่จริง
อืม ใช่ใช่ เขาจำ ใช่คือคนคนส่วนใหญ่เลือกที่จะจำภาพลบของเราถึงแม้ว่าคุณจะเอาน้ำดีหรือว่าเอาเรื่องราวดีๆสักร้อยเรื่องมาลบล้างเรื่องลบๆของคุณอ่ะมันก็ลบไม่หมด
เออ ถูก ค่ะ
อืมแต่ว่าเราเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะฮะ
ไอเราเนี่ยไม่อยากจะโค้ดคำพูดเลยนะ นักข่าวก็ถามนะว่าคุณนาธานคุณมาใช่หรือเปล่าคุณตัวตัวคุณใช่หรือใช่ครับ ผมเนี่ยนาธานจริง ๆ แล้วนักข่าวก็ถามว่ามามาทำไมก็ถามเหมือนป้าจอยถามนี่แหละ
เออ
ผมมาเพราะว่า มาเรียนรู้เหมือนมาขำๆเนี่ยประเด็น
เออ เวทีนี้ก็ให้คนมาเรียนรู้ขำๆได้ด้วย
ทำ นี่มันเรื่องบ้านเรื่องเมืองอ่ะ
มันเป็นเรื่องของการบ้านเมืองของประเทศนะป้า
เออนั่นน่ะสิ
บางทีเราเนี่ยเรายังไม่กล้าเข้าไปเลยนะฮะเราก็ไปสร้างความเปิดให้กับเขา
ถูก
ถูกไหมล่ะเราก็ไม่รู้จะวางตัวยังไงไง
คือคือมันเป็นเรื่องคำว่าอะไรเขียนข้างหน้าปฏิรูปประเทศ
เออ
คุณไปคุณต้องแสดงแบบความคิดจุดยืนคุณจะทำอะไรเพื่อพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองเขาตอบว่าอันนี้ฉันไม่ได้หลอกนะเนี่ยเนี่ย
ตามข่าวเลยนะ
มาเรียนรู้ขำๆ
เออก็
มีประโยชน์มาก
ก็ เออ
มีประโยชน์ที่สุด
ก็มาให้หายคิดถึงกันสำหรับคนที่คิดถึงนาธานก็จะได้คลายความคิดถึงกันไป
ไม่นะ
แต่เราอาจจะไม่ค่อยคิดถึงเขาเพราะว่าเราเสพข่าวเขามาเยอะมากพอแล้วเออ
เออนั่นแหละ
นะฮะอ่ะไปที่เรื่องราวบันเทิงอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเมื่อวานเรารายงานไปเรื่องราวของสารวัตรโจ้ที่ขอดาราสาวเมพิชญ์นาฏแต่งงานแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณสารวัตรโจ้เนี่ย
ที่คุณบอกไปแถลงข่าว
ใช่เมื่อวานนี้เจ้าตัวก็แถลงข่าวแต่เราบอกไปแล้วเอ๊ะเอ๊ะป้าเดี๋ยวมีใครมาร่วมเฟรมกับเราด้วยในรายการคุณผู้ชมทางวิทยุอาจจะสงสัย <laughs> มีคุณผู้ชายคนหนึ่งนะฮะมาร่วมเฟรมกับเราด้วยอาจจะมานั่งดื่มกาแฟหรือเปล่าเพราะว่าร้านเราเป็นสภากาแฟ
มาทำไมเนี่ย ใช่แล้วก็กาแฟหอมมากเลยเดี๋ยวขอดื่มกาแฟ
อ่ะเดี๋ยวเค้กเล่าต่อนะฮะเรื่องราวของสารวัตรโจ้พันตำรวจตรีทิติสันอุทนพลนะฮะเมื่อวานก็มีการแถลงข่าวไปที่เรียบร้อยแล้วเรื่องการที่เจ้าตัวจัดงานเซอร์ไพรส์ขอสาวเมพิชญ์นาฏแต่งงานแต่ว่าตอนแรกตามข่าวบอกว่าเขาจะควงคุณเมย์มาแถลงข่าวด้วยนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็มาแถลงข่าวเพียงคนเดียวเท่านั้นโดยการแถลงข่าวเกิดขึ้นตอนบ่ายสามเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเขาไม่อยากจะให้ทุกคนมารื้อฟื้นนะเขาอยากจะให้ทุกคนจบจบกันไปผมขอกราบกรานพี่ๆนักข่าวเลยอย่าไปรื้อฟื้นเรื่องราวที่ผมเคยมีภรรยายอมรับว่าผมเคยมีเมียจริงเคยแต่งงานจริงมีลูกจริงแต่การแต่งงานครั้งนั้นนะฮะไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพราะฉะนั้นไม่ใช่คำว่าหย่าคือใช้คำว่าเลิกกันและเลิกกันไปนานแล้วด้วยจนผมเนี่ยมามีแฟนใหม่แล้ว
เขาไม่ให้อ่ะ อืม
หนึ่งถึงสอง คนแล้วก็ค่อยมารู้จักกับคุณเมพิชญ์นาฏเขาพูดอย่างนี้
แต่มันประหลาดอะคัพเค้ก
ประหลาดตรงไหนป้า
ป้าจอยเนี่ยตั้งข้อสังเกตคือโอเคคนเป็นแฟนกันจะขอกันแต่งงานก็ไม่ไม่แปลก
ป้าจะใช้คำว่าแฟนไม่ได้นะ
ก็อืมอะไร
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาแถลงเขาบอกว่า
ฮะ
ผมและคุณเมย์
อ่า
ไม่เคยคุยกันครับ
นั่นไงฉันเนี่ยนะไม่ได้อิจฉาตาร้อนแต่ฉันเนี่ยเออไม่ได้อิจฉาดูเสียงน้ำเสียงขึ้นเลย
ผม อันนี้ไม่ได้ดิฉาใช่ไหมเออ เออ
<laughs> ไม่ได้อิจฉาตาร้อนนะจ๊ะคุณผู้ชมแต่แต่ฉันงง ฉันงงมากกับประโยคนี้คนไม่เป็นแฟนกันแต่ขอแต่งงาน
ฮะ เดี๋ยวฟังต่อไปเขาบอกอย่างนี้ผมรู้จักเขามา
อืม
เจ็ดถึงแปด เดือนแล้ว
จ้ะ
รู้จักด้วยการไปเจอกันตามงานต่างๆแต่ไม่เคยคุยกันไม่เคยคบกัน
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ถามว่าทำไมถึงขอคุณเมย์แต่งงานนะฮะถามว่าทำไมถึงขอเขาแต่งงานเร็วชีวิตของผมเนี่ยเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วแล้วเวลาเร็วหรือว่าช้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์
อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจ
ว่าอะไรเลยว่าเราจะรักกันนานแค่ไหนนะฮะแต่ผมคิดว่าความรู้สึกผมจิตใจของคนสองคนอยากให้รู้ว่าผมกับเขาได้คุยกันหลังจากที่ผมรู้ว่าคุณเมย์เนี่ยเลิกกับคุณไฮโซปาล์มไปแล้วผมก็เริ่มเดินหน้าที่จะคุยกับคุณเมย์คุณ สารวัตรโจ้เนี่ยบอกว่าผมไม่ต้องการอยากจะมีแฟน
อืม
ในความหมายนะฮะผมต้องการจะแต่งงานอยากมีเมียเขาพูดปืระมาณนี้
อืมอืม อ ม ชัดเจนคือแต่มันก็อย่างที่เราตั้งอะนะเราสงสัยไว้ก่อนนะเราสงสัยเพราะว่าเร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 างงนิดนึง
อืม บอกว่า
<laughs> ไม่ได้เป็นแฟนแต่ขอแต่งงาน
ผมไม่ได้ขอคุณเมย์เป็นแฟนนะวันที่เกิดขึ้นเนี่ยวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาที่ภาพตามสื่อที่คุณผู้ชมเห็นกันนะฮะผมไม่ได้ขอเขาเป็นแฟนนะจะไม่ขอเขาเป็นแฟนเพราะผมรู้สึกว่าชีวิตผมผ่านอะไรมาเยอะผมสามารถประคองชีวิตครอบครัวหลังจากนี้ได้ดีผมขอโอกาสผมอยากให้คุณเมย์สบายใจที่สุดเพราะผมทำให้เขาเสียหายเรายังคุยกันปกติเพราะว่าเราไม่ได้คบกันเราไม่ได้เป็นแฟนกันและเขาก็ไม่ได้ตกลงแต่งงานกับผมนะ
เออ อืม แล้วเธอดูนะ
วันนั้นนะ
นี่สายบันเทิงไปกันทั้งวงการ
เยอะมากป้า
แต่เมพิษไม่ไปแล้วเมื่อวานเมพิษก็บอกว่าไง
เมพิชก็คือสรุปแล้วคือเม
เมเมพิษยังไม่ confirm นะ
เมพิชยังไม่มีการตอบตกลงว่าจะ say yes หรือว่า say no
นั่นแหละที่ฉันน่ะงงคัพเค้ก
ถ้าเป็นป้าป้าก็อาจจะรับคำแต่งงานเลย
รอครับรอค่ะ
เพราะผ่านมาสามสิบแปดฝนแล้วมันมีสิบแปดฝนยี่สิบแปดฝน
ขอบใจที่ลดอายุให้
<laughs> ก็
ไม่ฉันเนี่ยฉันงงไว้ก่อน
งงนะทุกคนก็งง
เธอเชื่อไหมว่าพอเวลาผ่านไปมันต้องมีอะไรสักอย่างค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้นะฮะคุณสารวัตรโจ้บอกว่าผมคลิก ผมคลิกผมเห็นคุณเมย์แล้วผมคลิกนะฮะ
มันเป็นไปได้อย่างเงี้ยมันเป็นไปได้
สัญชาตญาณว่าผมสัญชาตญาณบอกว่าผมอยากจะใช้ชีวิตร่วมคู่กับคุณเมย์ไปตลอดชีวิตและผมสามารถที่จะดูแลคุณเมย์ได้เป็นอย่างดี
อืมอืม ก็มันมีคำถามหนึ่งอะนะ หลังจากที่คัพเค้กเล่ามาเนี่ย
ฮะ
ว่าคนยินดีกับคู่เนี้ยหมดแล้วแต่คุณเมย์ก็ยังไม่ตอบตกลง
ยังไม่ตอบตกลงเพราะว่าเมย์ก็งงป้าจอยเพราะว่าวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาที่เขาจัดงานเซอร์ไพรส์คือเมย์ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
เห็นไหมเห็นไหม เออเออ นั่นไง
เมย์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็คุณสารวัตรโจ้นี่คือก็คือจัดงานขึ้นมา
เค้กถามเมย์เถอะป้าว่านะ
จะต้องไปคุยกับเมย์นะ
เค้กไปคุยกับเมพิษเลยนะว่ายังไงเนี่ย
เมย์ ตกลงจะยังไงเออ
เออไม่เพราะเพราะเพราะถ้าสมมุติว่าเขาไม่โอเคอ่ะ อ่ะ นะ
สรุปแล้วเป็นเรื่องของชาวบ้านไหมป้าเนาะ
งานของชาวบ้านคืองานของเรา
ของเรานะฮะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเค้กกับป้าจอยรู้
<laughs> เออ
โลกก็ต้องรู้
ถูกคืออันนี้มันเธอคิดดูนะสมมุติว่าเธอมาขอฉันแต่งงาน
เออ เรียกว่าเออเราคบกันเมื่อไหร่
เออเฮ้ย
เราคบกันเมื่อไหร่
เฮ้ยเราคบกันเหรอ
เออเรารักกันอยู่ใช่ไหมหรือว่า
อะไรฉันก็ยังไม่ตกลงแต่ข่าวมันใหญ่โต
เออ
อ่ะยังไง
นะ ตอนนี้คุณผู้ชมฟังอยู่ก็คิดตามแล้วกันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเนี่ยเราลำดับเหตุการณ์มาให้ฟังกันนักข่าวถามด้วยอยู่หนึ่งคำถามคุณ
อืมอืม
คุณเมย์ท้องหรือเปล่า
อุ้ยตาย
นักข่าวถามแบบนี้เลยนะฮะว่าคุณเมย์ท้องหรือเปล่าคุณสารวัตรโจ้ก็บอกคุณเมย์ไม่ได้ท้องครับแต่ผมขอไม่พูดอะไรละผมต้องไปทำงานละสวัสดีครับแล้วก็ไปเลย
หลังจากนั้นเขาก็ปะจากไป
มีกาดด้วยนะมีกาดด้วยนะ
ข้อที่หนึ่งทำไมไม่มีคุณเมย์มาข้อที่สองจากบทสัมภาษณ์ที่ผ่านมาสองสามวัน
ฮะ
เมย์ก็ยังงงๆจบ
ใช่เมย์ยังงง
อืม
ยังงงอยู่
คุณ ฉันคุยกับคนดูฉันดีกว่า
เราก็ยังงงๆอยู่นะฮะ
ขึ้นมาสิหน้าจอนะเออฉันก็คิดถึงนะยังไม่ตื่นแน่เลยคุณผู้ชม
ใช่อ่ะไปที่เรื่องราวต่างประเทศกันนิดนึงนะฮะเรื่องราวของการที่ให้ขายให้ขายกัญชาหรือการให้สูบกัญชาเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายละไม่ผิดละ
คุณผู้ชมยังไม่ตื่น อ้าว เป็นยา นิดเดียวเป็นออยบำบัด
ใช่ที่รัฐโคโลราโดแล้วก็วอชิงตันของสหรัฐนะฮะเป็นเพียงสองรัฐที่มีกฎหมายอนุญาตให้ประชาชนเสพกัญชาเพื่อความบันเทิงได้แล้วก็อนุญาตให้ร้านค้าจำหน่ายกัญชาได้โดยที่รัฐโคโลราโดเนี่ยเริ่มบังคับใช้กฎหมายกัญชาแล้วก็ร้านค้า
อืม
เริ่มจำหน่ายกัญชาเมื่อวันปีใหม่ที่ผ่านมา
ใช่
ส่วนวอชิงตันจะเริ่มขายได้ภายในปีนี้แต่ว่าที่จะเล่าคือว่าล่าสุดทางด้านของประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามานะฮะเขาก็ออกมาพูดบอกว่าการสูบกัญชาไม่ได้อันตรายมากกว่าการดื่มแอลกอฮอล์แต่ก็ย้ำว่าการสูบกัญชาเป็นนิสัยที่ไม่ดี
งงไหมคุณโอบามาจะพูดอย่างนี้ตลอด
เออ
พูดแบบไม่ขาดอ่ะเออจะงงๆอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ เขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ร้ายแรงกว่าการดื่มเหล้าอาจจะบอกว่าถ้าเกิดกลับคำพูดคือดื่มเหล้าเนี่ยอาจจะร้ายแรงกว่าการสูบกัญชาแต่ว่าการสูบกัญชาก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
อ่า คือในแง่ของการรับรู้ของสังคมเนี่ยเหล้ามันก็วางขายทั่วไปหมด
ฮะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตนู่นนี่นั่นหาซื้อง่ายเข้าถึงง่ายกัญชาถูกตีไว้ว่าเป็นของผิดกฎหมายเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องแอบซื้อหามาสูบแต่หลังๆเนี่ยพอเขาอนุญาตให้เป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์อ่ะเพื่อบำบัดเออหายปวดแล้วก็สูบได้บ้างในบางรัฐเนี่ยล่าสุดพออนุญาตให้สูบเพื่อความบันเทิงก็ถูกตั้งข้อสังเกตเยอะก็กลายเป็นไม่มีอะไรดีกว่ากันหรอก
อืม อืมเป็นตัวยาชนิดหนึ่ง ฮะ มันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นสองแง่สองง่ามอ่ะป้า
อืม
ก็คือมีประโยชน์ด้วยแต่ว่าโทษมันก็มีเหมือนกันถ้าคนที่เอามาใช้เนี่ยใช้มันอย่างไม่ถูกหลักการใช่ไหม่บางคนที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกถ้าบ้านเราอนุมัติบอกว่าการสูบกัญชาเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายปุ๊บเนี่ยเอ่อคนที่มันสูบเป็นสิ่งเสพติดอยู่แล้วปุ๊บมันก็จะเอามาทำให้เป็นสิ่งเสพติดสบายใจของเขาไปเล่ยเพราะฉะนั้นต้องมีการเข้มงวดอย่างนี้ด้วยว่าเมื่อถ้าอนุญาตให้การสูบกัญชาเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้วคุณจะต้องมีมาตรการจัดการอย่างไร
ใช สบายเลย ใช ใช่ อืม
ทางด้านของบารักโอบามาเขาบอกด้วยว่าตอนเด็กอย่างที่หลายๆคนรู้กันว่าตัวเขาเคยสูบกัญชา
ใครๆก็เคยมั้ง
ใช่เออเค้กไม่เคยเค้กไม่เคย
ไม่รู้นะฝรั่งอ่ะฝรั่งอ่ะ
หรอหรอเออเออแต่ว่าเค้กอะไม่เคยเค้กเออสูบอย่างอื่นเค้กก็สูบแบบว่าสูบสูบน้ำอัดลมสูบอะไรอย่างนี้
เออ เฮ้ย น้ำอัดลมบ้านเธอดิสูบดื่ม
ใช้การใช้การดูดใช่ไหมดูดดื่มนะเออก็ว่ากันไปแบบโอ้ลิ้นพันกันเวลาแก้ต่างอ่ะตัวเขาเคยสูบกัญชาแล้วก็คิดว่าเป็นนิสัยไม่ดี
ดื่มเออดื่ม น่าทานมากเลยอ่ะ
คิดว่าเป็นนิสัยไม่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกแต่การสูบกัญชาไม่อันตรายไปกว่าการดื่มแอลกอฮอล์
เออ ก็ไม่มีอะไรดีนะคะอะไรทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งเสพติด
สิ่งไหนที่มันมีประโยชน์ถ้าดูดีมันอาจจะมีโทษด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องดูด้วยนะคะว่าประโยชน์มันมากแค่ไหนหรือว่าโทษมันมากแค่ไหนแล้วก็เวทชั่งน้ำหนักให้ดีด้วย
ไม่มีกฎหมายที่ดีที่สุดมีแต่พฤติกรรมของคนนั่นแหละที่จะทำให้มันแบบว่าพอดี
อืม
กับกฎต่างๆแค่ไหน
ครับ เล่าข่าวกัญชาแล้วก็หิวเกี๊ยวซ่า
อุ้ยตาย
เกี่ยวไหมกับการที่จะโยงข่าวแบบนี้มันไม่ใช่การโยงข่าว
ฉันโอ้ ฉันเจอ ฉันเจอข่าวนี้นะ ฉันไม่ไหวอะ
ไหวไหม
ไม่ไหว
เค้กก็ไม่ไหวแต่ต้องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะฮะ
ไม่ไหว
คือนายหลูอิ่วฉิงคนงานโรงงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันโปรยให้ข่าวเนี้ยขอ
อ่ะโปรยมาเลยฮะป้า
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมกินเกี๊ยวซ่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เออ
อ่า
ทำไมถามอย่างนี้
เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เอาให้น่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหม มีเกี๊ยวซ่าอยู่แพ็กเกจกล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งที่ คนงานมันโกรธเจ้านายแล้วมันก็เอายาพิษใส่
เออโกรธเจ้านายเพราะว่าเจ้านายเนี่ยให้ค่าแรงต่ำ
เออ เอออุ้ยไปทางอื่น
ก็เลยเอายาพิษอ่ะยาพิษใส่เข้าไปในเกี๊ยวซ่าเพราะว่าคนงานคนนี้เป็นคนงานผลิตเกี๊ยวซ่าพอเอายาพิษใส่เข้าไปในเกี๊ยวซ่าแล้วเกี๊ยวซ่าตัวเนี้ยไม่ได้อยู่ที่แค่จีนคนงานคนนี้เป็นคนจีนใช่ไหมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีน
เออเออ อ่า
เกี๊ยวซ่า
คือประชดเจ้านายอ่ะ
กล่องนี้ใช่ประชดเจ้านายแล้วกล่องนี้ไม่ได้อยู่แค่จีนกล่องนี้นะฮะส่งออกมาที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มีคนกินเกี๊ยวซ่ากล่องนี้เข้าไปทั้งจีนแล้วก็ญี่ปุ่นทำให้ตอนนั้นมีคนเนี่ยป่วยราวสิบสามคนทั้งที่ประเทศจีนแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะฮะเนี่ยเมื่อวานนี้ศาลเขาตัดสินกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสั่งจำคุก คนงานคนนี้ตลอดชีวิต
เคยดูนะระหว่างที่ห่อไปเนี่ยมันก็หยดยาพิษไปในล็อตการผลิตเนี้ย
อ๋อจิตใจเขาทำด้วยอะไรอ่ะ
หยดปึ้งหยดปึ้งหยดปึ้งแล้วมันก็ห่อห่อห่อแล้วก่อนที่เขาจะส่งออกนอกเขาต้องไปฟรีซใช่ไหมให้มันแข็งให้มันให้มันแบบเก็บได้นานๆ
อืม ฮะ
ไอ้นี่ก็ห่อไปหยดยาพิษไปห่อไปหยดยาพิษไป
แต่ว่า เค้กเข้าใจ feel นะป้าถ้าเกิดเป็นคนงานใช่ป่ะแล้วเค้กได้ค่าแรงขั้นต่ำ
เออ อืม
สมมติว่าเค้กเป็นคนงานนะไม่เกี่ยวกับตัวเค้กนะเขาก็บอกว่าเวลาที่ห่อไปใช่ป่ะมึงให้ค่าแรงกูขั้นต่ำใช่ไหมกูจีกกูก็บดกูจีก
อืม อันนี้อันนี้ชีวิตจริงไหม <laughs> ชีวิตจริง
<laughs> ให้ค่าแรงกูต่ำไปใช่ไหมกูจีดแล้วก็
<laughs> ชีวิตจริงอ่ะ ไม่ไม่ไม่
บิดแล้วก็จีด
อันนี้มันมองอีกด้านหนึ่งโอเคเขาทำผิดนะแต่เขาอาจจะอยากให้โลกรู้ก็ได้ว่าเมืองบ้านเมืองของเขาเนี่ยประเทศจีนใช่ไหม
อืม ใช่
กดขี่กดค่าแรงจ่ายค่าแรงน้อยทั้งทั้งที่ เกี๊ยวซ่าเนี่ยกล่องเนี้ยถ้าไปขายในต่างประเทศมันก็แพงมาก
อืม
แต่ถ้าเทียบดูเนี่ยเขาได้ค่าแรงนิดเดียวเขาอยากให้โลกรู้เขาเลยตัดสินใจทำแบบนี้
อ๋อ เฮ้ยอยากให้โลกรู้ก็มีวิธีอื่นไหมย่าป้า
อ่า มันจะเป็นข่าวไหมล่ะน้อง
คือถ้าเกิดส่งมาที่ประเทศไทยปุ๊บนี่คือเราสองคนนี่ก็ตัวพ่อตัวแม่ในการกินเกี๊ยวนะจ๊ะ
<laughs> ใช่
อาจจะไม่ได้มานั่งเล่าแบบนี้นะจ๊ะอาจจะเดสสมอลเร่ไปก่อนนะ
แต่อันนี้มันเป็น มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ
เออ
มันคือโอเคโกรธเจ้านายแต่ไม่ควรทำอย่างนี้มันเป็นเรื่องความเป็นความตาย
มันมีหลายวิธีอ่ะที่จะทำให้โลกรู้ได้โซเชียลแต่ว่าจะให้เล่นโซเชียลก็ไม่ได้จีนค่อนข้างจำกัดนะในการเล่นโซ่เชียล
เธอดูเนี่ย ใช นี่คือโรงงานผลิตเกี๊ยวซ่าซึ่งก็ยืนยืนยืนกันทั้งวันแล้วก็ห่อกันไปจุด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 อย่างเงี้ย
สงสารไหมอ่ะ ในใจตอนนั้นเขาบอกว่าให้ค่าแรงขั้นต่ำชั้นน้อยไปใช่ไหม
เออ
ตายมันให้หมดทั้งประเทศจีนนี่แหละ
พูดถึงประเด็นค่าแรงขั้นต่ำเห็นกัมพูชาเขาก็เรียกร้องนะโดยเฉพาะพวก
อืม
สิ่งทอ พวก
จนเกิดการเดินขบวนประท้วง
ใช่เขาต้องการขึ้นค่าแรงหนึ่งเท่าตัวเลย ตอนนี้ได้ แปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ใช่ป่ะเขาอยากได้
อือฮึ
หนึ่งร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์
แล้วทางรัฐบาลเขาว่าไงก็ไม่รู้เนาะ
มึนใส่ค่ะ
<laughs> มึนใส่
มึนใส่
ก็เดินเดินขบวนประท้วงว่ากันไป
ก็เสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ตั้งโรงงานผลิตในกัมพูชานะเธอ
ฮะ
อยู่ห้างหรูหมดอะ ตัวละกี่บาทอะ
<laughs> เออก็ว่ากันไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้โลกรู้แบบที่ป้าจอยคิด
เออ
<laughs> ก็อาจจะต้องแบบมีวิธีอื่นนะคิดนิดนึงอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนส่วนใหญ่
แต่ว่าทางการจีนเนี่ยเขาเขาก็เด็ดขาดพอเขารู้ปุ๊บว่าอีตาคนนี้ทำก็ไปอยู่ในคุกตลอดชีวิต
ฮะ ตลอดชีวิตเลยนะ
แต่ถ้าเป็นบ้านเรา
แบบไหนฮะ
เดี๋ยวก็ปล่อย
อ่าคุกสิบปี
เดี๋ยวก็ปล่อย
แล้วก็วันมีวันพิเศษต่างๆก็เดี๋ยวก็ปล่อยเดี๋ยวก็ออกมา
ก็นี่ไงอย่างนี้ไม่เป็นคดีพิเศษเหรอฮะ
เออ
อย่างเงี้ยจะเป็นไหมล่ะคดีพิเศษ
ป้าใจเย็นนิดนึงนะฮะใจเย็นนิดนึงป้าอย่าใส่อารมณ์อีกอีกหนึ่งข่าวอีกหนึ่งข่าวอยู่ที่เอ่อเกิดขึ้นที่ที่เมืองเมืองหนึ่งต่างประเทศเหมือนกันกลายเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นเมื่อมีป้ายโฆษณาของนางแบบชื่อดังวัยสามสิบเก้าปี
ฮะอ๋ออ๋อโอเค เมืองอะไร
หลินจือหลิงทำไมอะทำไม
พูดเบาๆก็ได้เจ็บนะพูดแก่เนี่ย
วัยสามสิบเก้าปีไม่แก่สามสิบเก้าปียังเป็นวัยแบบว่าโอ้โหวัยแบบ
เบาๆเจ็บ
วัยหนังกำลังดีอะ
เอาจ้ะจ้ะจ้ะ
ยังไม่เหี่ยวมากผสมกันระหว่าง
อุ้ยนี่ น้ำเสียงเนี่ยหวังดีใช่ไหม
เออยังเป็นเป็นวัยที่กำลังหนังหน้านี่กำลังสวยงาม
อาจ้ะจ้ะ
นางแบบคนนี้หลินจือหลิงเธอมีการติดป้ายโฆษณาเป็นโฆษณาคล้ายๆโฆษณายกทรงอ่ะป้า
จ้ะ อืม ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยความงาม
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออเออแล้วไงแล้วไง
ทีนี้มันมีการร้องเรียนจากเด็กประถมโรงเรียนแห่งหนึ่งของเมืองไทโจวมณฑลเจียงชูเขาเขียนคำร้องผ่านเว็บไซต์รัฐบาลท้องถิ่นบอกว่าพวกเขาเดินผ่านตึกตึกตึงเป็นประจำแล้วเห็นภาพโฆษณาภาพนี้แล้วพวกเขาต้องหยุดแล้วก็ดูภาพนี้
อืม ค่ะ อ
โดยเฉพาะส่วนหืน้าอกของนางแบบ
ม อื
แล้วตอนคืนก็เก็บไปคิดไปฝันพวกเขาบอกว่าผมไม่อยากให้เกรดพวกผมตกไปกว่านี้มันจะกระทบกับการศึกษาของพวกผมในเทศมนตรีช่วยพิจารณาด้วยแล้วก็มีการตรวจสอบมีการพิจารณาไปเขาบอกว่าภาพนี้มันมาอย่างถูกกฎหมายไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นไม่มีการเอาออกแล้วก็ตั้งต่อไป
ม เออน่ารักนะ อื ม น้องมโนอ่ะ
เออ
ลูกลูกคนนี้เขาก็เอยเด็กคนนี้มันก็เก่งนะ
เออเออ
ที่ที่พยายามหาเหตุหาผลว่าทำไมตัวเองไม่สนใจเรียน
ครับ
เออมันไปสนใจน้องนางแบบแต่เขาสวยจริงตุ้มจริง
ใช่สวยเหมือนป้าจอยเนอะป้าจอยก็มันหน้าหน้าป้าจอยเหมือนนางเอกหนังซีรีส์นะ
เสียงน่ะเสียงน่ะ
หน้าป้าจอยเหมือนนางเอกหนังซีรีส์นะจ๊ะคุณผู้ชมซีรีส์อะไรรู้ไหมฮะซีรีส์โคนนะฮะ <laughs> อ่ะจบเรื่องราว
ฉันไม่ขำนะ
จบเรื่องราว
ฉันงอน
<laughs> ซีรีส์โคนไงซีรีส์โคนสวยๆอ่ะจบเรื่องราวข่าวต่างประเทศของเราแล้วนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปเจอน้องตักกี้ของเราบ้างละเมื่อ
ฉันงอน จ้า วันนี้ไปตลาดอีกแล้วเหรอ
วันนี้ไม่ตลาดวันนี้จะเปลี่ยนแนวละ
ฮะไปไหนอ่ะ
วันนี้จะเปลี่ยนแนวจะพาคุณผู้ชมไปดูผ้าขาวม้า
อ๋อเหรอ
ร้านดังร้านหนึ่งนะฮะจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันฮะ
ผ้าขาวม้า
สวัสดีค่ะ ตักกี้ค่ะศรีสุพิตาศรีริวงศ์เจอกันอีกแล้วกับช่วงมือทำรวย และแน่นอนค่ะว่าตอนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะพาขเมียนค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราจะเข้าไปเฉลยด้านในกันค่ะว่าไอ้พาขเมียนเนี่ยมันหมายถึงอะไร ว่าแล้วไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่พี่แอนเจ้าของร้านเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่แอนค่ะถามนิดนึงว่าที่มาเนี่ยของพักขเมียนเนี่ยมันคืออะไรคะ
ค่ะ จริงๆที่มาของพาคาเมียนเนี่ยค่ะ สังเกตไหมคะว่าคำจะคล้ายๆกับคำว่าผ้าขาวม้า
อ๋อค่ะ
ค่ะจริงก็คือเริ่มแรกก็คือมาจากคำว่าผ้าขาวม้าเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าสนใจตรงตัว ไอ เอ เอ็น ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะด้านหลัง เมื่อเอาไปผสมกับคำนามเนี่ยก็จะหมายถึงความเป็นกลุ่มคนหรือว่าเป็นกลุ่มคนเผ่าชนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
พอทีนี้พือเอาผ้าขาวม้ามาผสมกับ
ม
ไอ เอ เอ็น ก็เลยกลายเป็นพาคาเมียน
ค่ะ
ก็คือเป็นกลุ่มคนที่มีความรักผ้าขาวม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อุ๊ยเลิศ
ใช่ค่ะ
แล้วตั้งแต่เข้ามาเนี่ยภายในร้านเนี่ยมีแบบดีไซน์ลายผ้าขาวม้าทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
เก๋มากๆ อยากถามนิดนึงค่ะว่ามันต่างจากที่อื่นยังไงคะลายลายตัวนี้
ก็คือ สังเกตไหมคะว่าตัวลายผ้าขาวม้าเนี่ยที่เห็นเนี่ยค่ะจะไม่ซ้ำกับลายผ้าขาวม้าที่มีที่อื่นเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยตัวของสินค้าของพาคาเมียนเองเนี่ยค่ะ เราดีไซน์ตั้งแต่สีแล้วก็ลายของผ้าขาวม้าก่อนที่จะนำมาทำเป็น
อืม
Product อะค่ะ
อ
ก็คือืก็เลยเราก็จะได้สีแล้วก็ลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพาคาเมียนโดยเฉพาะอะค่ะ
ม ค่ะ
ค่ะ
แล้วจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยคือพี่มีความรู้เดิมหรือว่ายังไงหรือเปล่าคะทำไมถึงมาอยู่ดีมาทำผ้าขาวม้าตัวนี้
ก็จริงๆต้องบอกว่าที่บ้านเนี่ยทำโรงงานทอผ้าขาวม้ามาประมาณเอ่อสี่สิบปีแล้วค่ะ
โอ
ตั้ง้แต่สมัยคุณปู่เลยอะค่ะแต่ว่าพอเราเริ่มโตอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้คลุกคลีกับเขาเท่าไหร่ ก็เรียนจบแล้วก็ทำงานปกติทำไปทำเอเจนซี่โฆษณามาประมาณห้าปี ทีนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะทำธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง
อืม ค่ะ
ก็เลยกลับมามองสิ่งรอบๆตัวก่อน สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดอะค่ะ ก็คือตัวผ้าขาวม้าค่ะ
อืม
เราก็เลยลองเอามาแตกดูว่าสามารถจะทำผ้าขาวม้าให้มันน่าสนใจเพิ่มขึ้นได้ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดมาเป็นแบรนด์พาคาเมียน
อ๋อ พี่แอนตอนนี้ตุ๊กตาตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าใครเป็นคนคิดรูปแบบดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยคะ
ก็ดีไซน์ก็จะเป็นทั้งทางทางพี่เองแล้วก็ทางคุณป้องอะค่ะ ช่วยกันคิดว่าเราจะทำรูปแบบสีสันเนี่ยออกมาให้ยังไงให้ดู
ค่ะ
แล้วมันเมื่อมารวมกันแล้วมีความทันสมัย
เราจะเห็นได้ว่านะคะมีแพคเกจจิ้ง
ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าสร้างมูลค่าให้กับตุ๊กตาของเราให้ดูโดดเด่นขึ้นนะคะและยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะตรงนี้
แบบนี้ ใช่ค่ะ ก็ถ้าสำหรับแพคเกจจิ้งเนี่ยก็จะมีในพวกของเบาะหมอนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเบาะตัวเนี้ยค่ะที่ที่จะมีแพคเกจจิ้งด้วยค่ะ
แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีพวกพวงกุญแจมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ ก็มีหลากหลายค่ะ ลองเข้ามาดูกันได้ค่ะ
อืม
เอเชียทีค เมกะบางนา
เมกะบางนา
แล้วก็ที่อมรินทร์พลาซ่า แล้วก็ที่เอ่อเอ็มโพเรียมชั้นหกค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยคุณพี่มีแฟนเพจไหมคะเผื่อแบบว่าเอ่อคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจเนี่ยเขาไม่สามารถไปดูที่นั่นได้เนี่ย
ค่ะ ก็มีค่ะ แฟนเพจก็คือเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พาคาเมียเลยค่ะ สะกด P A K A M I A N เลยค่ะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
อืม
หรือว่า search จาก Google ก็ได้นะคะ
อ๋อแล้วแล้วมีบริการส่งอะไรถึงที่ไหมคะอ๋อน่าสนใจตรงนี้แหละค่ะเฮ้ยคุณผู้ชมค่ะชอบตรงนี้เด็ดตรงนี้ค่ะตัวมันใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะมีค่ะ ค่ะ
ตุ๊กตาพี่หมีของเราแล้วเป็นลายพาคาเมียนด้วยน่ารักมากๆเลย
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นถือว่าได้ถือได้ว่าเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งของของเราเลย
ใช่ค่ะเป็นเป็นสินค้าที่คนสนใจค่อนข้างเยอะ
ใช่ไหมคะ
เพราะมันมีขนาดขนาดที่ใหญ่
ใช่แล้วแล้วตัวนี้ตัวนี้คือก็คือขายใช่ไหมคะ
ขายเหมือนกันค่ะ
อ๋อเลิศนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะสำหรับคนที่นะคะมองหาว่าอยากที่จะทำอะไรนะคะให้มันได้เงินขึ้นมานี่เป็นหนึ่งตัวอย่างของเรานะคะที่เขาสามารถที่จะนำสิ่งที่ใกล้ตัวนำมาประดิษฐ์นะคะดัดแปลงนะคะจนสามารถทำเงินให้กับตัวเองได้อย่างนั่นเองค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่แอนมากๆเลยนะคะที่ในวันนี้นะคะให้เราเนี่ยมาเยี่ยมชมนะคะร้านแล้วก็ได้มาดูถึงไอเดียต่างๆนะคะในการทำผ้าขาวม้าของเรานะคะให้เป็นสินค้าต่างๆที่สามารถมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะตะกี้หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวเรามาเจอเจอกันได้ใหม่นะคะทุกวันอังคารและวันพฤหัสกับช่วงมือทำรวยในวันนี้ตะกี้ต้องขอตัวลาแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะ
ในช่วงของมือทำรวยของน้องตักกี้นะฮะ
ทำไงนะอีกทีดิ
และมือทำรวยแบบนี้ประมาณนั้นนะฮะไปที่ร้านพาคาเมียนนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามว่าร้านนี้มีผ้าขาวม้าลายอะไรบ้างรวมถึงมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผ้าขาวม้าเนี่ยทำเป็นอะไรบ้างเมื่อสักครู่เราเห็นมีทั้งตุ๊กตาหมีนะสมุดแล้วก็นาฬิกาเยอะแยะมากมายติดตามได้ที่
จ้ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี เอ เค เอ เอ็ม ไอ เอ เอ็น พาคาเมียนนะฮะเข้าไปดูรายละเอียดของเขาได้เลย
จ้ะแล้วก็ เมกะบางนาก็มีนะ
มีใช่ไหม
ฉันเห็นร้านนี้ฉันนึกถึงอะไรไหมเบอร์เบอรี่
เบเบอรี่เออลายมันจะคล้ายๆกัน
เบอร์เบอรี่ คือก็เป็นลายสกอตของต่างประเทศแต่ว่า
ใช่ใช่ อันนี้สกอตเมืองไทย
อันนี้สกอตไทยซึ่งเก๋กว่า
อืม ใช่เพราะว่า
สารพัดสีกว่า
เออ
ไม่ใช่มีแค่ตารางน้ำตาลขาวดำ
แต่สกอตเอ่อลายสกอตลายผ้าขาวม้าบ้านเรานี่สารพัดสีเนาะ
เห็นไหม เก๋
สีสวยงามมาก
ถ้าเธอคือแล้วถ้าเดินเราเดินทางกันบ่อยๆเราจะเห็นภาคกลางก็ผ้าขาวม้า
อืม
แบบหนึ่งลวดลายหนึ่งอีสานก็แบบหนึ่งแบบใต้ก็แบบหนึ่งเก๋ๆทั้งนั้น
ฮะ อืม เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราเนี่ยฮะมีสิ่งดีๆอีกเยอะแยะมากมายเลย
วันหลังเราใส่กันไหม
ใส่ได้
ขอโตมขอนะผ้าขาวม้า
เพราะตูมาดูทุกวันเลยนะฮะอ่ะไปที่เรื่องราวของราคาสินค้าตลาดกันบ้างนะฮะว่าวันนี้จะถูกจะแพงมากน้อยแค่ไหนเราจะไปเริ่มต้นที่ตลาดไทยนะฮะไปดูในเรื่องของหมูเนื้อแดงหมูสามชั้นกันบ้างว่าราคากี่บาทกันอันนี้เนื้อคนป้าอย่ามาจับสินี่ตรุษจีนนี่จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เออ รักษาหัวไว้นะน้องรัก
เออกลัวจะโดนตัดไปไหว้เจ้าที่หนึ่งอยู่เนี่ยอ่ะหมูเนื้อแดงที่ตลาดไทยนะฮะราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่าเดิมกับเมื่อวานเลยป้า
อืม เขาเป๊ะเลยขนมคณะก็ราคายังไม่เปลี่ยน
ใช่ ถูกต้องนะฮะไข่เบอร์ศูนย์ก็สี่บาทต่อฟอง
เออลงลงลงเมื่อวานสี่บาทยี่สิบวันนี้ลงลงลงตลาดไทยนะ
ลง จ้าฮะครับแบบนี้ ไปที่กะหล่ำปีกันบ้าง สิบสองถึงสิบสาม บาทก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งบาทห้าสิบอืมนะ
จ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าใกล้จะวันตรุษจีนวันจ่ายเนี่ยรับรองราคา
ของพวกนี้จะแพงมากขึ้น
ราคาเนื้อสัตว์จะขยับ
ก็อย่างที่บอกไงป้า
เฮ้ยทำไมหมูเนื้อแดงกับหมูสามชั้นราคาเท่ากันอะ
ไปซื้อมาตุนไว้สักสิบวัน
เจ้าไม่ชอบเจ้าชอบของสด
อ๋อเจ้าชอบของสดใช่ไหม
ต้องจ่ายวันนี้ไหว้พรุ่งนี้
เราบอกว่าซื้อมาตุนไว้นี่คืออย่าอย่าทำตามนะเพราะว่ากลิ่นมันมาทันทีเลยนะถึงแม้ว่าจะแช่ตู้เย็นนี่กลิ่นก็มานะ
อุ้ยไก่ขึ้นราคานะเมื่อเมื่อวานหกสิบห้าวันนี้เจ็ดสิบห้านะ
ใช่แล้วนะฮะ
ไม่รู้ชิ้นส่วนไหนอาจจะเป็นทั้งตัวก็ได้
ไก่สดเจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมใครอ่ยากจะซื้อไปทำอะไรก็ซื้อไปอยากจะทำเสร็จแล้วส่งมาให้เรากินก็ส่งมาได้เพราะเราเป็นรายการสดเราสามารถกินได้เลย
ใช ค่ะ เออ เออ ได้ใช่ไหม <laughs> เดินไปชงกาแฟกินได้ไหม
อืม ไปที่ตลาดยิ่งเจริญกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมที่ตลาดยิ่งเจริญหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่าเดิม
นี่ไง ความที่เป็นตลาดไม่ได้ ใหญ่เท่าตลาดไทยทางแต่ก็ใหญ่
ฮะแต่ก็ใหญ่เหมือนกัน อืม
ไข่เบอร์ศูนย์ที่ตลาดยิ่งเจริญหรือตลาดสะพานใหม่เนี่ยสี่บาท
ส่วนใหญ่ราคาข้าวของที่ตลาดยิ่งเจริญจะเท่าเดิมจากเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้นที่กิโลกรัมหนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบ
ห้าสตางค์ อืมอืม
บาท ไก่สด เจ็ดสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัมอืมก็สนใจสินค้าตัวไหนก็ไปซื้อกันได้
ค่ะใคร
อืมอย่างที่บอกกันไปนะฮะแม่ค้าเนี่ยถ้าดูรายการเราอยู่นะฮะเปิดดูรายการเราอยู่แล้วบอกว่าตลาดของคุณเนี่ยถูกกว่านี้ให้ขึ้นข้อความมาเลย ถ้าเกิดแม่ค้าเล่น Twitter ก็ขึ้นข้อความเลยว่าไก่ร้านฉันถูกกว่า แล้วก็ติดแท็กปากตลาดเราจะบอกให้คุณผู้ชมนะ
ไปซื้อ
รีบดิ่งไปที่ตลาดนั้นเลย
อีกหน่อยนะ เราจะแจกถุงผ้าด้วยนะเออเตรียมตัวกันไว้นะคะไปแจกให้ถึงที่เลย
นะฮะ อืม
วันนี้ก็โมโมไว้ก่อน
ใช่ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวไปติดตามประเพณีวัฒนธรรมดีๆของเมืองไทยของเราว่าช่วงนี้จะมีประเพณีอะไรเกิดขึ้นบ้างสักครู่กลับมาฮะ
ค่ะ